คุณผู้ชมครับ ที่นี่แหละครับคือคอนโดมิเนียมในย่านลาดพร้าว ที่ให้บรรยากาศในการอยู่อาศัยที่เงียบสงบเป็น private ส่วนตัวจริง ๆ นะครับ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็มีความสะดวกในการเดินทางอย่างเต็มที่อีกด้วย เพราะเข้าออกได้ สอง ด้าน ทั้งลาดพร้าวซอย สิบห้า และถนนรัชดาภิเษกสองนาทีครับ สอง นาทีถึง เอ็ม อาร์ ที ลาดพร้าว และรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ซื้อตอนนี้บอกเลยว่าไม่ต้องรอนะครับ พร้อมเข้าอยู่ได้ทันที เอาแหละ ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมความน่าอยู่ของที่นี่กันเลยดีกว่า กับ The Belgravia รัชดาลาดพร้าว สิบห้า ครับ สวัสดีครับพี่แดน
สวัสดีค่ะแอนดี้ค่ะ
โอ้โห วันนี้คุณผู้ชมครับ อยากจะบอกว่าปลื้มที่สุดเลยเหมือนได้กลับมาอยู่บ้านตัวเองเลยนะครับ เพราะนี่ก็คือพี่สาวของผมนะครับ ที่ตั้งใจเหลือเกินในการที่จะสร้างและเนรมิตเนี่ยที่อยู่อาศัยกับพวกเราได้อยู่กัน ใจกลางเมือง ซี บี ดี แบบนี้ในซอยลาดพร้าว สิบห้า กับโครงการที่มีชื่อว่า
The Belgravia รัชดาลาดพร้าว สิบห้า นะคะ
ว้าว ชื่อก็เก๋แล้ว มันมีที่มาไหมพี่
มีค่ะพอดีชื่อเนี่ยเป็นชื่อของเรียกย่านดังของที่อังกฤษคล้ายๆ Beverly Hills
อ่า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 
แต่ว่าชื่อนี่เป็นชื่อของย่านของนักธุรกิจและก็นักกฎหมาย
ครับ ซึ่งแน่นอนต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ครับ The Belgravia มาจากบริษัทของพี่สาวผมเองชื่อว่า
ธีรการเอสเตท
อ่า
ซึ่งจริงๆอันนี้ไม่ใช่บริษัทใหม่นะ
อืม
เราเคยทำงานด้านคอนโดมิเนียมเนี่ยมาเยอะแล้ว
ครับ
ซึ่งคุณพ่อตั้งแต่รุ่นคุณพ่อเนี่ยเป็น generation ที่เป็น
อืม
co-founder ดีกว่า เรียก co-founder ของโครงการ
โอเค
Regent ที่ที่ตามคอนโดมิเนียมต่างๆ
ครับ
ที่เรามีอยู่นะคะ
ครับ
อย่างเช่น Regent รัชดา Regent ศรีนครินทร์
อืม
อันนี้ก็เป็นทางโปรเจกต์ของคุณพ่อที่ทำไว้
ครับ
เป็น high rise
อืม
แต่ที่เนี่ยจะเป็น low rise แปด ชั้น
ครับ
นะคะ เพราะว่าที่ในเมืองเนี่ยก็หายาก
โอ้โห มีเงินยังหาซื้อไม่ได้เลย
<laughs> ค่ะ ก็ location ที่นี่ค่อนข้างจะถ้าใครอยู่ในโซนลาดพร้าวเนี่ย
นะครับ อืม
จะรู้เลยว่าโอ้มันค่อนข้างจะเป็นใยแมงมุม คือเข้าออกได้หลายทาง
ถูกต้อง อืม
อย่างตัวโครงการของเราที่ The Belgravia รัชดาลาดพร้าว สิบห้า ตั้งอยู่ตรงนี้อยู่หลังศาล
ครับ อ่า
นะคะ ซึ่งซึ่งถ้าเข้าลาดพร้าว สิบห้า เนี่ย
ครับ
ประมาณ หกร้อย เมตรนะคะถึงที่โครงการใช่
ถึงเลย
แต่ถ้าออกทางด้านศาลเนี่ยคือท่านก็ให้ให้เราออกได้นะคะเป็นเวลา
อ่า ครับ
ก็แค่ ห้าสิบ เมตร ถึงโรงเรียนรัชดา
แป๊บเดียวเลยคุณผู้ชม
ค่ะเข้าสั้นออกเรื่องง่ายข้ามไทยพาณิชย์ไปนิดเดียว
นะ ถูก และที่บอกเป็นใยแมงมุมนี่นะ โอ้โห บอกล้อมรอบด้วยรถไฟฟ้า
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เราก็มีถึง สาม สายด้วยกัน
อืม
ก็คือ หนึ่ง คือสายสีเขียว
ครับ
แล้วสายสีน้ำเงินที่มีอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็กำลังทำอยู่ก็คือสายสีเหลืองนะคะ
อืม
ซึ่งเราเนี่ยจะห่างจาก interchange ของสายสีน้ำเงินกับสายสีเหลืองเนี่ยสามร้อย
อืมอืมอืม
เมตร
และที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมครับระแวกแถวนี้เนี่ย คุณอยากได้อะไรล่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกมีทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ
บิ๊กซีสาขาใหญ่ก็อยู่ตรงนี้
โอ้ใกล้มาก บิ๊กซีลาดพร้าว
ถูกต้อง
นะคะ แล้วก็มีด้านนี้ก็จะเป็นเซ็นทรัลเซ็นทรัลลาดพร้าวก็ใกล้เรามาก
อ่า ครับยูเนียนมอลล์อืมนะ
ยูเนียนมอลล์ใช่ ก็แหล่งต่างๆที่เอ่อแล้วก็จะเป็นโรงเรียน
ครับ
หอวังนะคะ ก็ใกล้ทางที่นี้
ถูกต้อง
โอ้ยโซนลาดพร้าวรัชดานี่คือ
คือใครก็รู้แหละว่าเป็นทำเลทองแค่ไหนนะครับ
ค่ะค่อนข้างใกล้นะคะแล้วก็ยิ่งตรงนี้ก็แหล่งงาน
นะครับ อ่า
office building ต่างๆ อย่างเงี้ย
มีเพียบ
พร้อม <laughs> ทั้งเส้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้จริง ๆ นะ ผมว่า target group ของเราที่กำลังดูอยู่ในตอนนี้ใครที่ต้องมาทำงานแถวนี้
ค่ะ
นะฮะ หรือว่านักช็อปคอนโดทั้งหลายเนี่ย ซื้อไว้ลงทุนไว้ไม่เสียหลายเลยนะจะบอกให้
ใช่ค่ะยิ่งถ้าใส่สีเหลืองเสร็จนะคะ ตอนนี้กำลังทำอยู่
อ่าอ่าอ่า
แน่นอนว่าราคามันปรับอยู่แล้ว
ปู๊ดอย่างนี้เลย แต่ตอนนี้ราคายังคุยกันได้อยู่
ใช่ค่ะ อ๋อยังยังพร้อมค่ะพร้อมค่ะ
อ่าอ่าอ่า โอเคแหละ กลับมากันดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ กับ The Belgravia นะครับ รัชดาลาดพร้าว สิบห้า เป็นโครงการที่อย่างที่บอกไปครับ มีคอนเซปต์เป็นสไตล์อังกฤษอังกฤษ English
ใช่ใช่
นะ มีกลิ่นอายตรงนี้อยู่
ถูกต้องค่ะ สังเกตว่า garden ก็จะแต่งเป็นประมาณสวนอังกฤษ
ถูกต้องเลยทีเดียว
มีกลิ่นอายอยู่นี้แล้วก็การแต่งของตึกอันออกแบบ
ครับ
จะเป็น modern contem
อ่า
นะคะนะคะแล้วก็มีติดเรียบหรูนิดๆไม่ถึงกับว่าจ๋านักแต่ว่าจะมี
นะครับ อืม
rose gold
ครับผม
ที่เราเพิ่มความหรูหราให้กับตัวตึกและตัว interior
เอาล่ะคุณผู้ชมครับ แน่นอนครับ เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าเป็น low rise แปดชั้น
ใช่ค่ะค่ะ
มีทั้งหมดกี่ยูนิต
ร้อยแปดสิบห้า ยูนิตค่ะ
หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ยูนิตเท่านั้นเอง
ใช่ไซส์ไม่ได้ใหญ่เกินไปแล้วก็ไม่ได้เล็กเกินไปนะคะ
เหรอ และดูจากตัวอาคารแล้วจะเป็นตัว U ใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นตัว U ใช่ค่ะล้อมรอบ
ใช่ไหมตรงนี้เลย นะครับผม โอเค แล้วก็เห็นที่จอดรถตรงนี้เพียงพอสบายมาก
โอ้ แน่นอนค่ะคือตอนนี้เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของของยูนิตเลยที่สามารถจอดได้
โอ้ห้าสิบเลยเหรอ
ใช่ค่ะเกือบเกือบ
บางที่แค่สี่สิบอะไรอย่างเงี้ยนี่ห้าสิบเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ในหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ยูนิตของพี่เนี่ย แบ่งออกเป็นกี่ type กี่แบบยังไงพี่
ประมาณสาม type ด้วยกันนะคะก็คือหนึ่งก็คือจะเป็นสตูดิโอ
ครับ อืม
สองก็คือเป็น one bed
โอเค
แล้วก็สามนี่คือจะเป็น two bed ค่ะมีแค่สาม
อืม
type ด้วยกันหลัง
โอเคเลยคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
อย่างนี้วันนี้พี่แนนจะพาเราไปดูห้องไหนกันดีอ่ะ
เธอเลย one bed เดี๋ยวพี่เปิดให้เลย
จัดเลย
ค่ะแต่ one bed เนี่ยเดี๋ยวนิดนึงมันมี
แต่
one bed เองก็จะมีสอง type ย่อยออกมา
โอเค
คือเป็น one bed standard
อืม
กับ one bed smart closet นะ
Smart Closet เป็นไง
ใช่เดี๋ยวขึ้นไปดูกัน
อ่ะ ไป ไปดูกันครับโอ้ยินดีได้เจออีกครับ
ได้ค่ะเชิญค่ะเชิญเชิญค่ะ
มา
เชิญเลยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นส่วนล็อบบี้นะคะเป็น
โอ้ อืม
ตึกใกล้อยู่กับสวนการ์เด้นเราที่เดินเข้ามา
ก็ connect กันดีนะเข้ามาตรงนี้บรรยากาศอะไรก็มีความเป็น
ค่ะ ใช่ ใช่อย่างลูกค้ามาปุ๊บเดินมาห้องลูกวงลูกบ้านก็มานั่งพักผ่อนได้
อันนี้คือเป็นล็อบบี้จริง ๆ เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
อืม
ก็จะการตกแต่งก็จะเป็นสไตล์ modern contem
สวยงามมากเลยทีเดียวครับอ่ะ
ขอบคุณค่ะเชิญข้างบนเลยดีกว่า
ไปครับมาเลย
ค่ะ โอเคเชิญเลยค่ะ
ครับผม
ในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของ mailbox นะคะอยู่หน้าลิฟต์ซึ่งอันนี้เราก็ร้อยแปดสิบห้ายูนิตอยู่ตรงนี้หมดเลย
อ่า โอเคได้ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเอกสารทุกอย่างก็จะมาอยู่ตรงนี้
ตรงนี้นะคะ อันนี้ ใช่อันนี้เชิญไปชั้นแปดกันด้วยกันเลยไหม
นะครับ ไปเลยครับ ขออนุญาตครับ
โอเคค่ะเชิญเลยค่ะอันนี้จริงๆเราต้องใช้การ์ดนะ
อ่า โอเค
เพราะทุกอย่างเนี่ยอย่าง security เราตั้งแต่ประตูมาเราต้องมีการ์ดเข้าทางเข้าตั้งแต่เข้ามันก็ต้องมีการ์ด
อ่า
ขึ้นลิฟต์ก็ต้องมีการ์ด
โอ้เยี่ยมมากก็คือเป็นความ safety ของผู้อยู่อาศัยด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคครับ
เชิญเลยค่ะถึงแล้ว
ขอบคุณครับ
ก็ชั้นแปดนะคะส่วนกลางเชิญเดี๋ยวฉัน
อันนี้คือสูงสุดก็คือดาดฟ้าเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ่า
เชิญเลยค่ะ อันนี้
ว้าว
ก็เป็นส่วนกลาง
อืม
ของโครงการ The Belgravia รัชดาลาดพร้าว สิบห้าที่เราก็เตรียมตรงนี้เป็นเขาเรียกว่า
ครับผม
Rooftop Garden
อ่า
อ่านะคะ ก็แต่งออกสไตล์อังกฤษนิดๆอ่าค่ะแต่ก็
นะครับ สวยงาม
อ่าข้างหน้าเราก็จะไปเป็นฟิตเนส
อ๋อ มีห้องฟิตเนสอยู่ด้านนี้
ใช่
และยังมีอีกหนึ่งห้องนะครับไป
ใช่ค่ะ โอเคเชิญเลยค่ะ
มา นะนี่ก็คือส่วนของห้อง
โอเค
co-working space ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็ส่วนต่อจากสวนมาตะกี้เราออกกำลังกายแล้วนะ
อือหือ ครับ
เราก็มานั่งชิลๆ
ชิลๆหน่อย
อ่าจะอ่านหนังสือเออหรือจะทำงาน หรือว่าอยากจะพักผ่อน
ครับ
เราไม่อยากอยู่ในห้องแล้ว
อืม
เราก็มานั่งที่ตรงนี้ได้
โอเคนะ และยังมีอีกส่วนหนึ่งที่อยู่ด้านนี้
ใช
สระว่ายน้ำคุณผู้ชมครับ
่
แล้วคุณจะได้วิวแบบ
ไปดูกันดีกว่า
ลาดพร้าววิวเลย
โอ้
ไป โอ้ my god
อันนี้สระว่ายน้ำของที่นี่ก็
ตึกช้าง
ใช่ค่ะ อยู่กันเอง
โอ้
ตรงนี้จะค่อนข้างดีที่ว่ามันไม่มีตึกสูงบังเลย
ถูกต้อง
จะเป็น resident จริงๆจะเห็นจะเห็นวิวได้เลยค่ะ
ครับผม โอ้โห สวยมาก อ่า นั่นไง เอ็ม อาร์ ที
ใช่ ใกล้มาก เชิญเลยค่ะ
ครับ อือหือ
นี่ห้องตัวอย่างที่เราเตรียมไว้จะเป็น one bed standard
ครับผม
ห้องนี้ก็ประมาณ ยี่สิบเก้า ตารางเมตร
โอเค คุณผู้ชมครับ
ค่ะ
คือเข้ามาก็ค่อนข้างที่จะมีพร้อมทุกอย่าง อันนี้ต้องถามคำถามแรกก่อนเลยดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
fully furnished ไหมที่นี่
ใช่ค่ะ ก็คือสามารถที่จะเข้ามาพร้อมอยู่ได้เลยนะคะ ก็เราให้ทั้งชุดเตียงโซฟา
อืม
แล้วก็ตู้เสื้อผ้า
ตู้เสื้อผ้า
ชุดครัว
ให้หมด
ให้หมด
นะครับ
ค่ะ
อันนี้
อ่ะ อันนี้ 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 อันนี้เราแต่ตกแต่ง
อันนี้เรา prop ให้ดู
ใช่
นะครับผมก็ถือว่าลงตัวมากอะ
เพราะแต่ละท่านนะ ใช่ค่ะ ตรงเป็นโซน
นะครับ
living
living
ค่ะ แล้วก็จะมีฉากกั้น ตรงนี้จะเป็น
อันนี้ให้ไหม
ให้ค่ะ อันนี้ก็เป็นบานสไลด์นะคะสามตอนที่เรากั้นโซน
โอเค
living กับโซนห้องห้องนอนนะคะ
โอเค
ค่ะ
นะครับเสร็จปุ๊บเข้ามาสู่ในห้องนอน
โอเค
แสนจะอบอุ่นของเรา cozy นะฮะ
<laughs> น่านอนนะคะ
ก็ อย่างที่พี่บอกไปตู้เสื้อผ้านี้ได้หมด
อันนี้เราให้แบบนี้เลย อย่างนี้เลยสามบาน
โอ้ โอเคเลย
นะคะ ซึ่งบางทีบางที่อาจจะเล็ก
ว้าว
อันนี้เราให้เมตรห้าสิบอย่างใหญ่ครบเลย
ครับ
แล้วก็
อืม
มีโต๊ะแต่งตัวให้ตรงนี้นะคะ
เยี่ยมเลยทีเดียว
ค่ะ พร้อมกระจก
โอ้โหแล้วดูกระจกสิ
ค่ะ ก็ชมวิวได้เลยนี่
นี่มันไม่เหมือนอยู่ในลาดพร้าวอ่ะพี่
<laughs> จะเห็นไหมเห็นไหมว่ามันเป็นโซน resident จริงๆ
อืมอืม
ไม่ได้มีตึกสูงแออัดมองแล้วมันแน่นไปหมดเลย
แต่จริงๆแล้วทุกชั้นก็จะได้ feel ที่ต่างกันออกไปเนาะ
ใช่ค่ะ ยิ่งถ้าเป็นโซนด้านวิวนั้นเนี่ยยิ่งสวยมากกว่า
city view เลยเต็มๆเลย
มากกว่าโซนมากกว่าโซนนี้เลย
เห็นตึกตอนคืนนะมีไฟระยิบระยับ โอ้เต็มที่เลยทีเดียว
ใช่ ใช่ค่ะ
ห้องครัวล่ะ
อ่า ใช่ใช่อยู่ข้างนี้
ไปดูไหม ไปสิปะ
เราเรามีแบ่งแบ่ง section ห้องครัว
ครับ
ตรงนี้ด้วยนะคะ มีประตูปิดกั้นให้
อ๋อมีแต่มีประตูให้ด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อมีวงกบเก็บทุกอย่างเรียบร้อยดีนะฮะคุณผู้ชมครับ
ใช่ค่ะเชิญค่ะ
นี่เลย
ก็จะมี ยกเว้นเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ว่า hood hob เนื้อให้หมด sink อย่างนี้ได้หมด
ได้หมดนะฮะของ Max ด้วยนะ
ชุด ใช่ค่ะ แล้วก็ชุดแต่งพวกตู้นี้ทำได้แบบนี้หมดเลยค่ะ
อุ้ยโอเคเลยอะคุณผู้ชม
ค่ะ
เฮ้ยโอ้โหเฟอร์นิเจอร์ที่พี่ให้มานี่คือไม่ใช่ไม่ใช่ถูกๆนะคุณผู้ชม
ค่ะ
สีอะไรแบบเข้า
ก็ ครบหมดนะคะ
กันหมด
แล้วก็นี่เป็นระเบียงข้างนอกนะคะ
อ่านะครับ
จะได้ตากพงตากผ้าอะไรได้หมดมีก๊อกน้ำข้างนอกให้
เยี่ยมเลยทีเดียว
ครบนะคะ
ห้องน้ำ
เชิญเลย
มาเลย
ในส่วนของห้องน้ำนะคะ อันนี้จะเป็นนวัตกรรมของญี่ปุ่น ก็คือเป็นไฟเบอร์กลาสหล่อทั้งตัวห้องน้ำมาเลย
มาเลยใช่ไหม
ใช่ยกมาวางเลย
ข้อดีของมันคืออะไร
คือหนึ่งการดูแลรักษาง่าย
อืม
จะไม่ได้มีแบบเหมือนเชื้อราใช่ค่ะสองกรณีที่มีการรั่วซึม
ไม่เชื้อราอะไรพวกนี้ใช่ไหมอืม
เขาจะไม่รั่วลงไปข้างล่าง
โอ้ดีมาก
ใช่เขาจะเพราะเขาจะมีข้างล่างให้มีเทรอยู่ข้างล่างรองรับไว้อยู่แล้วค่ะ
เข้าใจ อันนี้ดีนะเพราะว่าหลายๆโครงการหรือว่าหลายๆที่เนี่ยมักจะเป็นแบบถ้ารั่วนี่คือห้องข้างล่างนี่เครียดเลยนะ
ใช่จะมีปัญหาใช่ไหมเราอยู่เอ้ยเราจะต้องซ่อมเราต้องไปกวนห้องข้างล่าง
เอ้ย เอ้ยมันมีอะไรงงๆอยู่เนี่ย <laughs> อันนี้คือสบายใจแน่นอนและดูดีด้วยนะ
อ่าอันนี้อันนี้คือไม่มี ใช่ค่ะ ค่ะอันนี้ก็เป็นเป็นกระจกกั้นน้ำ
ดูแพง ขออนุญาตให้คุณผู้ชมดูว่าห้องน้ำไม่ได้เล็กเลยนี่
เฮ้ยแกล้งเข้าไปนิดนึง
นี่
ปิดนิดนึง
เอ๊บนี่เรายังไม่ได้บอกคุณผู้ชมเลยนะว่าสิ่งที่พี่แนนเนี่ยให้กับพวกเรามาเนี่ยนอกเหนือจากห้องสวยๆห้องใหญ่ที่แบบมีวิวทิวทัศน์ที่ดีแล้วเนี่ยในเรื่องของ smart home เพราะพี่แนนเองเป็นคนที่แบบในเรื่องของเทคโนโลยีนี่
ค่ะ แน่นอนตอนนี้นะอย่างกลุ่มเป้าหมายของเราพวกคนรุ่นใหม่เนาะ first jobber เอยอะไรเลยเนี่ยเราก็เป็น
อ่าอ่า ครับ
สี่จี กันแล้วด้วยตอนนี้ยุค
แล้วก็ work from home ด้วยเนาะใช่ไหมอืม
อ่าใช่ ฉะนั้นเนี่ยเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยทางเราก็มีให้นะคะโดยเรามี Smart Home Automation
อ่า
ก็สมมุติว่าแอนดี้อยู่ต่างจังหวัด
ครับ
ที่อยากจะมาใช้พักห้องที่นี่
อ่ะ อืม
ทางคุณแอนดี้สามารถที่จะบอกโค้ดพี่เข้าเข้ารหัสซึ่งแค่
อืม
one time
คือยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่านั้น
ใช่
เฮ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
แค่นี้คือหรือถ้าสมมุติว่าสามารถอ้าวพี่อยู่สองวันสมมุติ
อ่ะ
ก็ตั้งให้มันเป็นสองวันโค้ดนี้ใช้แค่สองวันเท่านั้นได้
เจ๋ง
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ให้ฟรี
ให้ฟรีในระบบของ Digital Lock นะคะ
โอ
ส่วน้ของอื่นๆมีอีกอย่างเช่นอยากเข้าห้องร้อน
อืม
อากาศเราร้อนเนอะ
เปิดแอร์ก่อน
โทรมาเปิดแอร์สั่งจากแอปได้กดเปิดแอร์เปิดไฟนะคะได้จากผ่านแอปพลิเคชัน
อ๋อเหรอ ว้าว
แล้วก็เรามีให้แถมตัวกล้อง ซี ซี ที วี
อ่ะ
ที่เขาเรียกว่า security เนอะดูสำหรับประตูเข้าออกใครเข้าห้องเราบ้างออกห้องเราบ้าง
อยู่ในห้องเรานี่นะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ
เป็นเฉพาะของห้องเราเลยไม่จำเป็นต้องใช้ของธุรกิจส่วนกลาง ค่ะ โดยที่ว่าสมมติว่าคนนี้บอกเอ้ยเอาช่างมาซ่อมไฟหรือซ่อมแอร์แล้วไม่อยู่บ้าน
แต่เราไม่อยู่บ้าน
เราดูจากแอปได้ว่าช่างเข้าออกเมื่อไหร่ออกเอาอะไรออกไปบ้าง
โอ้
หรือยังไงมาจริงไหมเอออย่างนี้
อือหื อ
ดูได้เลย
สุดเลย
ค่ะ
อันนี้น่าสนมากนะคุณผู้ชมครับ อยากให้แวะมาดูกันนะครับ เพราะว่าห้องเนี่ยผมว่า sizing กำลังดี
ใช่ แล้วเรื่องของตอนนี้เรามีโปรโมชั่นให้ด้วย
อ่า
อย่างตอนนี้ที่เรามีอยู่ก็คือ สามพันเก้าร้อย บาท
อืม
ผ่อน ยี่สิบสี่ เดือน ที่เหลือโครงการช่วยผ่อนให้
อืม โอ้โห
แค่ สามพันเก้าร้อย
เหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
แต่ว่าตอนนี้เนี่ย คือไหนๆก็มาถึงหาคุณแอนดี้แล้ว มาถึงนี่
แอนดี้ก็พอเขินอะ
<laughs> เอาว่าอยู่ฟรี ยี่สิบสี่ เดือนกันไปเลย ไอ้ สามพันเก้าร้อย ลบทิ้งไป อืม
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะ
อยู่ฟรี ยี่สิบสี่เดือน
คือใครที่มาที่นี่
ค่ะ
และเจอเซลล์ของพี่แนน
ค่ะ
บอกเลยว่ามาจากรายการแอนดี้
ใช่
Home Buyers Guide
ใช่
อยู่ฟรีเลยยี่สิบสี่เดือน
ใช่
หนึ่งปีนะ
ยี่สิบสี่ เดือน สองปี
สองปี โอ้ยตายแล้ว เมื่อกี้กำลังเหวออยู่
เออ สองปี
สองปีเลยคุณผู้ชมครับ
ไม่พอ ให้ทีวี สี่สิบสอง นิ้วอีกหนึ่งเครื่อง
โอ้ยขอบคุณมาก โอ้โหปลื้มอ่ะ
น้อง น้องรักคนนี้น้องรักแล้วค่ะ
เอานะฮะ เดี๋ยวเข้าราคากันเลยดีกว่าอย่างนั้นอ่ะ
อ่า ทุกคนคงอยากทราบแล้วราคาเท่าไหร่
โอ้โหผมขนลุกแล้วเนี่ย
เอาว่า
ไม่มีใครที่ไหนให้ให้อะไรขนาดนี้
ทำเลอย่างนี้
อ่ะ
อ่านะ เมื่อกี้เราพูดแล้วนะ สามสีนะ รถไฟฟ้า สีเหลือง สีเขียวสีน้ำเงิน
สีเหลืองอ่ะอืม
แล้วห่าง interchange อยู่ สามร้อย เมตร
อ่า
นะ
เข้าออกสมมติไปศาล
อ่า ค่ะ
กี่นาที
ห้า ห้าสิบ เมตร
โอ้โหเดิน
รัชดา
สบายสบาย
ค่ะ ก็คือบอกราคาตอนนี้พิเศษเลย
อืม
เริ่มต้นที่ สองจุดสอง ล้าน
สองจุด
ไซส์ one bed
สองล้าน
ใช่ค่ะ
แต่สตาร์ทนะ อันนี้ขึ้นอยู่กับชั้นนะ
ใช่ค่ะ
สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราให้พี่แนนเนี่ยฝากถึงโครงการดีๆของเรา The Belgravia นะครับ รัชดาลาดพร้าว สิบห้า ครับ
ก็โครงการ The Belgravia รัชดาลาดพร้าว สิบห้า ขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นอยู่อาศัยหรือมาลงทุน ทางเรายินดีพร้อมให้บริการทุกท่านค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ดีค่ะ
สวัสดีครับ